อุ้ย
โย่สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวชามหมาแห่ก๋วยเตี๋ยวชามหมู วันนี้ผมมากับน้องชาย อาจารย์อาร์มสวีวีวี
สวัสดีครับ
ไปลุย วันนี้ผมมาเช้านะครับมาเช้าได้กินแน่นอน ไปดูซิว่าใหญ่โตมโหฬารแค่ไหน แล้วก็มีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างนะครับ ไป ใกล้ไปฮะ
สั่งอะไรไปครับสั่งอะไรไปครับเมื่อกี้นี้
เราสั่งก๋วยเตี๋ยวชามหมาแห่ก๋วยเตี๋ยวชามหมู ตรงนี้นะครับ พิเศษคือห้อยหัวได้ด้วยก๋วยเตี๋ยวห้อยหัวก๋วยเตี๋ยวห้อยหัว จี้เลย
เรามาดูคนซนกันนะครับ เอาดิเอาดิ ยี่ตกนะเว้ย โอ้ยพี่หนุ่มโดนตกนะตกนะ
ไม่หรอก
อุ้ย
เนี่ย
เป็นไงครับเป็นไงครับหลังจากได้ลงไปสัมผัส ดูดิ
พร้อม อร่อย ไม่ต้องปรุง เดี๋ยวชิมหมูเด้งเขานะ มันนุ่ม อันนี้อีกหนึ่งเมนูครับเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวชามเกี๊ยว มันจะเป็นเกี๊ยวที่แบบเป็นชามอย่างเงี้ยฮะ ราดใส่แล้วก็ตักกินเป็น
พี่ดูหมูมัน
โอ้โห
กินยังไงให้หมดวะ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้อาการ
จุกฮะ
<laughs> อามที่ไหนวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
ตามมาได้จ้ะ ถึงแล้ว Hangar นะครับ Hangar คาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่ผมคิดว่าบรรยากาศดีส่วนอาหารอร่อยบรรยากาศเหมือนจะประมาณนี้ฮะเหมือนเป็นโกดังเก็บเครื่องบินนะครับโล่งร้อนเดี๋ยวตามผมไปข้างใน เพื่อความปลอดภัยครับใส่หน้ากากอนามัย นี่คือบรรยากาศภายในร้านครับ น้ำสีเขียว เถาวัลย์ ต่อไปเราจะไปหาที่นั่งครับไปหาที่นั่งชิลๆกันดีกว่า รูปบรรยากาศดีมากเลย วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าผมมาเร็ว
เอกได้ไปนั่งเรือใหญ่เรือยอชต์ทิ้งความรู้สึกลงมหาสมุทรพ้นควันออกจากหน้าต่างทางโน้น
ที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เหมาะกับการที่จะมานั่งชิลๆมาชมบรรยากาศสวยๆน้ำใสๆนะครับที่เป็นออกสีมรกตสวยงามมากนะครับมาจิบชามาจิบกาแฟรสชาติอร่อยแฮงก้าคาเฟ่นครปฐม คลิปหน้าผมมีเซอร์ไพรส์นะครับรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ